ดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ วันนี้เราให้ พาน้องรุ่งฟ้าอาบน้ำ แล้วก็พาแม่ฟ้าใสนะคะแม่ฟ้าใสกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ก็แม่แสนรักกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะไกลๆนะคะเดี๋ยวให้น้องรุ่งอาบน้ำเล่นน้ำนะคะ อากาศก็เย็นสบายดีค่ะ น้องรุ้งเล่นน้ำกันนะคะ ช่องพังฟ้าใส Family นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ โอ้ต้นไม้ ลุงชอบเล่นกับต้นไม้คุณหมออยู่เรื่อยเลยค่ะ น้องรุ่งฟ้านะคะ เป็นน้องสาวของพี่ดาวมงคลนะคะ เป็นลูกของพ่อดอยนะคะ เกิดวันที่1 สิงหาคมนะคะ เป็นลูกของแม่ฟ้าใสค่ะ น้องรุ่งฟ้ามีนิสัยร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็ ซุกซนเป็นธรรมดาค่ะ นิสัย ก็ดีค่ะ ก็ได้พาแม่แสนรักนะคะ แม่แสนรักก็อยู่ตรงนู้นไกลๆนู่นนะคะนู่น นู่นนะคะ แม่แสนรัก นี่ก็แม่ฟ้าใสนะคะ ได้ออกมากินหญ้ากันส่วนน้องลุงอยากเล่นน้ำนะคะ โอ้โหน้องรุ้งนะคะเอาโคลนใส่แม่ควานด้วยนะคะ ต้นไม้คุณหมอนี่ค่ะตลอดเลยนะคะ กับต้นไม้เนี่ยน้องรุ่งฟ้าเนี่ย กว่าจะมีน้องรุ่งฟ้าในวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ก็ เราก็ทำงานอยู่ที่ตลาดน้ำอยุธยานะคะ ก็เอาแม่ฟ้าใสนะคะไป อยู่กับพ่อทองคำนะคะ แต่ปรากฏว่าพ่อทองคำ ไม่ขึ้นนะคะ เลยพ่อควานของพ่อทองคำก็เลยไปคุยกับ พ่อดอยให้ค่ะ ก็เลยได้ผสมพันธุ์ก็รอใช้เวลา 3-4 เดือนนี่แหละค่ะ ถึงผสมพันธุ์ได้นะคะ ก็ใช้เวลานานมากค่ะต้องขอบคุณพ่อทองคำด้วยนะคะที่ทำให้มีน้องรุ่งฟ้าในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่พจน์นะคะ ที่ทำให้เราได้มีน้องรุ่งฟ้าและขอบคุณ พ่อดอยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อควานของพ่อดอยด้วยนะคะพ่อลุนค่ะ ที่ทำให้เราได้มีน้องรุ่งฟ้า น้องสาวของ พี่ดาวมงคลลูกพ่อดอยนะคะ ก็ไปอยู่ที่บ้านตะกลางนะคะ 3-4 เดือนนะคะ กว่าจะ ได้กลับมาค่ะ4 เดือน ประมาณนี้แหละค่ะ4 เดือนหน่อยๆค่ะ ก็จ้างควานที่นู่นเลี้ยงนะคะ หลังจากกลับมานะคะก็ แม่ฟ้าใสก็ท้องพอดีค่ะท้องเราก็ คลอดช่วงที่คลอดนะคะก็ คลอดออกมาแล้วก็ หยุดงานนะคะก็ไม่ได้ทำงานค่ะให้แม่ฟ้าใสได้พักฟื้นให้น้องรุ่งฟ้าได้พักผ่อนนะคะประมาณ 5-6 เดือนนะคะ แล้วก็อยู่พัก 5-6 เดือนค่ะแล้วก็ได้ทำงานนะคะช่วงที่ทำงานก็ แม่ฟ้าใสก็ไม่ค่อยได้ทำงานนะคะเพราะว่ามีน้องรุ่งฟ้าช่วงน้องรุ่งฟ้า นอนก็ไม่ได้ไปรับแขกนะคะก็ทำงานไม่ได้วันละหลายเที่ยวนะคะ ก็อยู่ด้วยกัน นานค่ะก็สักพักหนึ่งค่ะก็มีโควิดเข้ามาค่ะ เราก็เลยเป็น ช้างที่ตกงานนะคะ ก็เป็นช้างที่ตกงานหมดเลยค่ะมีแม่แสนรัก แม่ฟ้าใสน้องรุ่งฟ้าแล้วก็ น้องพอใจแม่แก้วตานะคะก็ตกงานทุกเชือกเลยนะคะ ครอบครัวของเราตกงานเราก็เลย ไม่มีเงินนะคะจ้างควานเลี้ยงค่ะ ก็ ตัดสินใจเลี้ยงเองเลยค่ะ5 เชือกนะคะ แล้วก็ ให้แม่แก้วตานะคะไปอยู่บ้านกับพ่อเล่ค่ะแต่โกนเลยค่ะ ไปเลี้ยงน้องรุ่งฟ้าแม่ฟ้าใส แล้วก็แม่แสนรัก แม่แก้วตาขอโทษนะคะ แม่ น้องพอใจค่ะ น้องรุ่งฟ้าร่าเริงแจ่มใสมากนะคะนางชอบเล่นน้ำมากค่ะ รู้สึกว่านางสดชื่นมากเลยนะคะ อาบน้ำโคลนเนี่ย บรรยากาศที่นี่เย็นสบายนะคะวันนี้ก็ พาออกมากินหญ้านะคะ พอต้นไม้ คุณหมออีกแล้ว ค่ะ แม่ฟ้าใสนะคะ แม่ฟ้าใสก็เริ่มกินหญ้าแล้วนะคะ เริ่มกินเยอะแล้ว น้องรุ่งฟ้านี่ชอบถูๆกับต้นไม้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรกับต้นไม้นี่ชอบจริงเลยค่ะ ถูใหญ่เลย ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ส่งคะแนนมานะคะ ช่วยอาหารช้างค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เมตตาและเอ็นดูครอบครัวของเราช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ เย็นสบายค่ะ เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะได้กลับตลาดน้ำอยุธยาหรือจะกลับบ้านดีก่อนค่ะ คิดว่าน่าจะกลับตลาดน้ำก่อนนะคะ เพราะว่า เราต้องให้น้องไดมอนด์นะคะ ได้เรียนหนังสือค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวันไหนนะคะ เราดูสถานการณ์ก่อนค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่าน้องไดมอนด์ต้องเรียนหนังสือค่ะ นี่นะคะ เดินมาหาคุณแม่แล้วนะคะ เราก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ที่เห็นแม่ฟ้าใส กินหญ้าได้เยอะแล้วค่ะ ดีใจมากๆค่ะ ที่อาการของแม่ฟ้าใสดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็น้องรุ่งฟ้าก็ร่าเริงแจ่มใสค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือแม่แสนรักนะคะ เป็นแม่เลี้ยงของน้องรุ่งฟ้านะคะ เป็นคนหนึ่งที่ ดูแลน้องรุ่งฟ้านะคะ ช่วงที่แม่ฟ้าใสไม่สบายค่ะ เราก็อาจจะพักฟื้นสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เพื่อให้แม่ฟ้าใสได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะต้องไปฟัก ที่อยุธยาหรือเปล่านะคะ เพราะว่า น้องไดมอนด์ต้องเรียนหนังสือค่ะ
มา มา มาเร็ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุก Comment นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เมตตาและช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องรุ่งฟ้า แม่ฟ้าใส แม่แสนรัก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพังฟ้าใส Family ด้วยนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 098 648 4825 ค่ะ เบอร์ ID Line ก็เบอร์ 098 648 4825 นะคะ มาเยี่ยมเราได้นะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสนค่ะ ส่งคะแนนมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ